ห้าร้อยเมตรผุนไกลเติบเท่าได
ลงไปเลยก็เดียวหน่อย
เรื่อยเงื่อนพอขอดเท่านั้น อยู่บ่เป่งเอาอยู่อยู่ครับ เขากองนี้เป่งเป่ง อยู่บ่เป่ง อยู่ครับ ครับ
เขาว่า เรียนเวิร์นไปหน่อยอีกำอีกแล้วครับผม
อ้าวอีกกำอีกแล้วครับ
อีกำน้อย
เออเซียนเป่ง
นี่จะไปกำดีวะนี่
เซียนเพิ่นอีหลีครับเซียนเป่งครับ แน่นอนอีหลีของเพิ่นอยู่ครับ
ดาบไปกำแล้วหมดเลย เอา
อ้าวปล่อยลงน้ำ
ไหนไง
โอ้ยปล่อยลงน้ำมึงเก่าแล้วครับ
มันตัวหน่อยมันตัวหน่อย
เอาตัวหน่อยปล่อยลงน้ำอีกละ อ้าวมึงตัวไม้ก็ได้ครับ ห้าร้อยเมตรผุนไกลเติบเท่าได
ลงไปเลยก็เดียวหน่อย
เรื่อยเงื่อนพอขอดเท่านั้น อยู่บ่เป่งเอาอยู่อยู่ครับ เขากองนี้เป่งเป่ง โอ้กอกันบ่นี่ ยังบ่ได้กอกันนะ
รอด รอดได้
ฮะ
รอดได้ ทำไมวะ
ไหนวะเอาปลาขึ้นรถไปก่อน ตัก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 เป่งตัก ตักเป่งตัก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  เอาเอาละครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
จองมาต้องต่อย
เป่งโอ้มันขอล็อกครับ
จองมาท่องที่
เอายกเลยยกเลยเขาสิปล่อยสายให้ยกเลย
เออออกออก รถของข่อย
อ้าวแน่แน่กองแน่กอง เดี๋ยวบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
คือกำหน่อย
เอาชันให้เป่งเป่งอ่า นี่ครับ กำครับตัวงามนี่ครับนี่ อ่า อ่าครับครับชุ่มไปเรื่อยครับ ชุ่มหมดว่าก่อน สำเนียงพ่อมั้งก่อน ชุ่มฝนไปเป่งเนาะ ขั้นอ่อนดีเท่าไหร่เนาะ มาเป่ง โดนครับ เป่งโดนนะครับ
ไงวะ
ของใหญ่ครับนี่ เออ ดูที่ขั้นครับ
เออสกางแล้ว
เอ อเด็กแล้วครับ
ถึกมองฟุ้งว่ะ
กับฝูงเลยครับ ฝีมือครับฝีมือครับ ตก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 นะ อยู่บ่เป๊ะอยู่บ่ครับโอ้ อยู่ครับ โอ้ไหลเลย
ผมอ่อน
เปิดก้อนวะโอ้ย อ้าวครับก็พอได้อยู่นะครับอ้าว
ไหลไหลไหล
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
แล้ว
อ่าเซียนเป่งมือนี้จัดครับจัดอย่างเดียวเซียนเป่งมือนี้ เอาครับมีตัวต่อไปบ่ถามเบิ่งครับ เปียกเปียกเปียกครับเปียงอยู่ครับ อยู่แล้วครับ
วะ
อ้าวเปียงจัดครับ
เนี่ยบูหวังติดดีครับ
อ้าว
โรจาน ว่างได้
อ้าว
กลางครับ
ตรงกลางสวยครับ
ติด ติด โอ้ยเบื่อ
เปียกดูว่าเปียก
แรงไปหนึ่งหนึ่ง
เอาครับเอาอีกแล้วครับหนุ่มเป่งเข้า
โอ้หน่อยนี่
เอาอีกแล้
โอ้โหปาก
ว
ก็ทั้งหลังทั้งปาก
เสียดเป่งทำอย่างเดียวมันนี้
โอ้
เอาครับมันนี้ สงสัยจะเป็นคลิปของ เซียนเป้งครับมันนี้
กินก็ไม่กินตอนเขียนแห้ง
ครับ เซียน หนึ่งนะครับนี่เด้อ ว่ามือโปรขนาดแถวปากน้ำนี่ครับ เมียเพิ่นก็บ่มีดอก เพิ่นบ่เอาเมียครับเพิ่นมักผู้ชาย
ว่าไป
เอาครับ ต่อไปครับ
ขากลับมาลองแลนมาเส้นสองสองหก
อืมอยู่ครับ
ลองทางใหม่
อยู่ครับอยู่ครับ
โอ้ย
อ๋อ มีเด็กมีหน่อย
หน่อยไปเรื่อย
อ้าว มื้อนี้เป็นของเซียนเป่งอย่างเดียวเด้อครับมื้อนี้ ผู้รับติดตามรับชมก็ดี ชมฝีมือน้องเป่งไปครับ มื้อนี้ผมก็ บ่ได้ตกหรอกครับ พามาเบิ่งครับ มารับมาชมเบิ่งซื่อดอก
โอ้ย
ฝีไม้ลายมือเพิ่นดีบ่นะครับ ผ่านผ่านเพิ่นก็ฝีไม้ลายมือดีอยู่ครับ
ไทยไทยหมูปลาบ่กิน
<laughs> เพิ่นว่ามื้อนี้ปลาบ่กินเพิ่นว่า อ้าวครับรับชมต่อไปครับ